สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางด้านการแพทย์ การแพทย์แผนไทย สมุนไพรกับหมอพิเชษฐ์การแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย โรครองช้ำหรือ plantar fasciitis ก็มันก็เป็นโรคที่เกิดจากการที่บริเวณที่มันมีการอักเสบของพังผืด ใต้ฝ่าเท้านะครับ ก็คือ plantar fascia plantar fascia ก็เอ็นฝ่าเท้านะครับ ซึ่งมักจะมักจะเป็นที่ บริเวณที่ตัวพังผืด นะพังผืดหรือ ตัวเอ็นฝ่าเท้าเนี่ยนะครับ มันมายึดกับกระดูกส้นเท้านะมายึดกับกระดูกส้นเท้า เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ก็จะมีอาการเจ็บปวดเวลา ส้นเท้าเนี่ยลงลงน้ำหนักนะครับลงน้ำหนัก ก็จะเป็นมากในช่วงแรกๆของการลงน้ำหนักเช่น อย่างที่ผมเป็นเลยเฮ้ยตื่นนอนตอนเช้ามาก้าวลงเตียงปุ๊บเฮ้ยมันเจ็บๆนะฮะหรืออาจจะเป็นหลังจากการที่เรานั่งนานๆแล้วเราลุกขึ้นจะเดินอ่ะมันก็อาจจะเป็นได้นะครับ แล้วก็พอเราเดิน ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยอาการปวดมันก็จะดีขึ้นนะครับดีขึ้น ซึ่งตรงเนี้ยอาจจะทำให้เกิดอาการปวดแบบนี้ นะมีการปวดแบบนี้ แบบเรื้อรัง เป็นๆให้หาย แล้วก็อาจจะเป็นมากขึ้นจนรบกวนชีวิตประจำวันก็ได้นะ สาเหตุของอาการรองช้ำหรือเอ็นฝ่าเท้าอักเสบหรือที่เรียกว่า plantar fasciitis เนี่ยมันอาจจะเกิดจากการใช้งานมากเกินไป นะจนเขาเรียกว่าหนักเกินหนักเกินทนนะฮะเช่นคนที่ไปวิ่งหักโหมเยอะๆนะครับ หรือเป็นคนที่ไปวิ่งระยะทางไกลนะนะแล้วก็บางคนอาจจะเป็นชอบไปวิ่งแบบลงกระแทกส้นนะครับนะ ซึ่งคนที่วิ่งก้าวยาวๆอาจจะมีปัญหาว่าก้าวยาวๆมันจะลง ก็ทำให้จังหวะลงเท้าเนี่ยมีการกระแทกที่รุนแรงของส้นเท้า หรือคนที่วิ่งบนพื้นแข็งๆหรือใช้รองเท้าพื้นที่มันบาง หรือพื้นที่มันไม่นุ่มพอที่จะรับแรงกระแทกได้ดีนะครับ บางคนก็แหมแล้ว พื้นก็ไม่ได้แข็งรองเท้าก็ดี แต่ว่าบางคนแรงกดมันเยอะก็คือน้ำหนักตัว เยอะนะครับนั้นก็พอน้ำหนักตัวเยอะหรืออ้วนเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะลงแรงกระแทกไปที่เท้า โดยเฉพาะบริเวณส้นเท้าได้ดีกว่านะครับ แต่บางคนก็อาจเกิดความผิดปกติ นะโครงสร้างของร่างกายเอง เกิดความผิดปกติขึ้นมา เช่นบางคนมีอาจจะมีอุ้งเท้าเนี่ยอุ้งเท้าเนี่ยมันสูงนะครับ บางคนอาจจะมีเท้าแบน นะครับเท้าแบน นะครับบางคนอาจจะเป็นเท้าแบนแล้วก็คว่ำ หรือบางคนอาจจะเป็นส้นเท้าเนี่ยบิดออกด้านนอกนะครับ พวกนี้ก็จะเกิดอาการขึ้นได้ คือนอกจากอาการที่เวลาปวดลงน้ำหนักแล้วเนี่ย นะบางคนก็อาจจะมีการกดเจ็บบริเวณกึ่งกลางของกระดูกส้นเท้าร่วมด้วยนะอย่างของผมผมก็เฮ้ยลองเอามากดดูสิเออมันก็เจ็บๆนะเจ็บๆตรงกลางมันมีจุดกดเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับนะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะคลำที่กระดูกบริเวณ ส้นเท้าแล้วเนี่ยเอ๊ะดูมันเหมือนนูนกว่าปกติหรือเปล่าแต่บางคนก็อาจจะเป็นปัญหาว่าเนื้อบริเวณส้นเท้าเขาเนี่ย มันอาจจะบางเองก็ได้นะครับอันนี้ก็แต่ละคนก็อาจจะมีปัจจัยสาเหตุที่แตกต่างกัน แต่ของผมเองผมก็คิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุจากการที่ผม นะฮะ อาจจะนั่งขับรถนานๆเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยขับรถกลับต่างจังหวัดอะไรอยู่ประจำประจำเนี่ยการเกร็งตึงเพราะว่าสังเกตว่าเอ้ผมไม่ได้เกิดจากการปวดส้นเท้าอย่างเดียว หรือน่าจะเป็นรองช้ำจากการลงกระแทกอะไรเพราะว่า ผมรู้สึกว่าเอ้ยผมปวดที่บริเวณ เอวด้วย บริเวณเอวแล้วก็กดเจ็บแนวกระดูกสันหลัง บริเวณกระดูกสันหลังช่วงที่สาม สี่ ห้าเนี่ยนะฮะกระดูกเอวช่วงที่สาม สี่ ห้าเนี่ยแล้วมันก็ตึงลงขานะแล้วก็รู้สึกว่าขาสะโพกข้างขวาเนี่ยมันดูมันตึงมันยึดกว่าข้างหนึ่งซึ่งส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นว่า เคยมีสัก สามสี่ ปีก่อนเนี่ยเล่นฟุตบอลแล้วเราก้าวเท้า มันเหมือนกับเท้ามัน ฉีกมันกว้างเกินไปอะแล้วมันก็ทำให้เอ็นตัวนี้รู้สึกไม่ค่อยปกติยึดและทำให้เวลาเรานอนยกเท้าเนี่ยมันก็กึกกักกึกกักง่ายนะฮะทำให้เอ๊ะมันอาจจะเป็นจากสาเหตุที่เชื่อมโยงกันได้ไหมนะแต่จริงๆแล้วมันก็สามารถที่จะเกิด ตัวนี้ได้แต่อาการที่เป็นเนี่ยมันก็น่าจะ เข้าได้กับโรค รองช้ำนะครับในการแนะนำของการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเรื่องเรื่องรักษาโรคเอ็นฝ่าเท้าอักเสบหรือโรครองช้ำเนี่ยนะก็อาจจะเป็นการลดการใช้ลดการอักเสบหรือลดการแทกที่ส้นเท้านะครับเลือกเรื่องรองเท้าวิ่งรองเท้าที่ใส่เดินทำงานยืนนะครับถ้าใครที่รู้สึกว่าเท้าตัวเองมันมีลักษณะ บิดหรือแบนหรือผิดปกติก็อาจจะต้องไปปรึกษาแพทย์เพื่อที่จะปรับ การใช้รองเท้าช่วยเสริมให้มันเหมาะสมนะครับ อาจจะปรับท่าวิ่งสำหรับคนที่ชอบวิ่งก้าวยาวลงน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็พยายามอย่าไปเดิน เท้าเปล่าบนพื้นแข็งๆนะฮะอันนี้มันก็จะยิ่งกระตุ้นให้เกิดการเจ็บได้ถ้าเรามีน้ำหนักตัวเยอะก็อาจจะลงน้ำหนักการแพทย์แผนปัจจุบันก็การรักษาก็คงจะมีการแนะนำนะแล้วก็ให้ยา นะครับนะให้ยาในการรักษาเช่นยาแก้ปวด หรือยาแก้อักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ประกอบกันนะครับทีนี้พอมองในมุมทางการแพทย์แผนไทยนะครับผมก็นึกถึงเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะฮะเมื่อ หลายปีแล้วฮะเกือบสิบปีแล้วตอนนั้นเนี่ย ผมก็ลงเรียน แพทย์แผนไทย นะโรงเรียนแพทย์แผนไทยของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชแล้วมันมีวิชาที่ก่อนที่เราจะจบเนี่ย เราจะต้องไปฝึกงานฝึกปฏิบัติจริงลงพื้นที่จริงแล้วก็ไปเก็บเคสผู้ป่วยนะครับก็จะมีทั้งเคสผู้ป่วยทางด้านการนวดแผนไทยเคสผู้ป่วยทางด้านเวชกรรมไทยทางด้านผดุงครรภ์ไทยนะทีนี้ผมก็ไปเก็บเคสหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานีนะฮะก็ เป็นการจัดเหมือนกับออกหน่วยตรวจรักษานะฮะตอนนั้นก็มี จำได้ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งก็ท้วมๆนะครับอายุก็ประมาณสัก สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีนะฮะก็มาที่หน่วยแล้วก็ผมก็รับเคสนั้นนะฮะรับเคสนั้นคือตอนนั้นผมก็เป็นแพทย์แผน ปัจจุบันด้วยแล้วล่ะนะฮะก็รักษาผู้ป่วยมาหลายปีแล้วก็เป็นผู้อำนวยการ โรงพยาบาลบ้านตากอยู่แต่ก็ไปฝึกงานก็ถือว่าเป็นนักศึกษา ก็จะมีอาจารย์ สี่ห้า ท่านนะที่คอยกำกับนักศึกษาอยู่ผมรับเคสนี้มาก็ซักประวัติก็ได้อาการนี้เลยครับว่าเนี่ยเดินแล้วมันเจ็บส้นเท้าโดยเฉพาะตอนเช้านี่จะเจ็บเยอะเลยเนี่ยลักษณะอาการเนี่ยเอ๊ะมันก็เข้าได้กับเอ็นฝ่าเท้าอักเสบหรือ รองช้ำนะฮะถ้าผมอยู่โรงพยาบาลนี่ผมสั่งยาผมก็จะสั่งยาแก้ปวดนะพาราเซตามอลหรือยาแก้ปวดคลายเส้นนะฮะ แต่บวกกับยา กล้ามเนื้ออักเสบหรือเอ็นอักเสบนะฮะแต่ทีนี้เรามาในบทของนักศึกษาแพทย์แผนไทยที่กำลังจะจบนะเราต้องมาเก็บเคสเนี่ยก็จะมีการพิเคราะห์ผู้ป่วยกรณีผู้ป่วยแบบนี้นะครับกรณีที่เรียกว่า รองช้ำหรือ plantar fasciitis หรือเอ็นฝ่าเท้าอักเสบเนี่ยพอเข้าไปดูแล้วมันก็เข้าได้กับ เรื่องของโรคโรคหนึ่งนะครับในทางการแพทย์แผนไทยเขาก็เรียกโรคนี้ว่า ลมปลายปัตคาดส้นเท้าลมปลายปัตคาดส้นเท้าเมื่อสัก สี่ห้า คลิปก่อนนะผมพูดถึงลมปลายปัตคาดใช่ไหมครับลมปลายปัตคาดหลังลมปลายปัตคาดที่เอวลมปลายปัตคาดข้อศอกลมปลายปัตคาดข้อมือมีได้หมดฮะแล้วก็มาลมปลายปัตคาดส้นเท้านะครับซึ่งอาการของลมปลายปัตคาดส้นเท้าเนี่ยก็ก็ต้องเรียนว่ามันก็เป็นลักษณะเดียวกับที่ผมพูดมาในเรื่องของโรครองช้ำเลยนะครับที่ว่าเป็นลมปลายปัตคาด ส้นเท้าเนี่ยนะครับนะทีนี้ ลักษณะเนี่ยเขาก็บอกสาเหตุคล้ายๆกันนะครับว่ามันมีการใช้งานมากนะหรืออยู่ท่าใดท่าหนึ่ง นานๆนะครับเช่นบางคนแบบ นะ ก็อาจจะ เรียกนั่งห้อยขานานๆนี่ก็เป็นได้นะครับนะแล้วก็ ใช้งานกล้ามเนื้อนะมากเกินไปนะครับการวิ่งการเดินขึ้นบนที่ชันขึ้นเขานะครับ หรือเหมือนการมีการกดทับของกล้ามเนื้อ นะครับหรือมีการรัดแน่นนะบริเวณเท้าส้นเท้ามากๆตรงนี้ก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นอาการปวดก็จะเป็นที่การที่ส้นเท้าจะแล้วก็ลงน้ำหนักบางคนก็อาจจะปวดตึงไปถึงที่น่องนะครับอาการปวดก็ จะชัดเจนมากเวลาที่ เดินขึ้น ทางลาดนะครับหรือ นะฮะวิ่งหรือลงน้ำหนักที่ส้นเท้านะครับตรงนี้ก็ก็จะเป็นเยอะนะครับ